อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะ สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับนี่อยู่เกม Counter Side เช่นเคยนะ ในคลิปวันนี้ครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ PVP ครับในสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ ว่าจะจัดทีมยังไงแล้วก็มีตัวไหนที่น่าใช้งานบ้างนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวก่อนอื่นครับ เราไปดูสถานการณ์ของ PVP ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง นี้ก่อนเลยนะครับ มาดูที่การแบนและการเลื่อนขั้นของสัปดาห์นี้กันก่อนนะครับ เปิดมาครับยูนาครับโดนแบนสองคอร์สนะครับ ก็สัปดาห์ที่แล้วทุกคนใช้เป็นตัว main เลยนะครับ ก็สมควรที่จะโดนแบนนะ แล้วก็โรซาเลียครับโดนแบนลดลงแล้วนะครับ สัปดาห์หน้าน่าใช้งานได้แล้ว แล้วก็ชิพุยุเช่นกันนะครับ ซอยุนก็เหมือนกันนะครับ เหลือคอร์สเดียวนะครับ ก็อาจจะมีคนที่แอบเอาใช้นะครับ ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ ไอชวายโดนแบนหนึ่งคอร์ส ฮาลาบครับโดนแบนหนึ่งคอร์สนะครับ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วใช้เยอะมากนะครับ ถัดมาลงมาครับริยูมีครับโดนแบนหนึ่งคอร์สเช่นกัน พร้อมกับทหารปืนนะทหารตาแดงนะครับ โดนแบนหนึ่งคอร์สฮิลเด้ด้วยครับ แล้วก็คอเดียนะครับ โอ้โห สี่ห้าตัวหลังนี่คือเป็นตัวที่ใช้ในสัปดาห์ที่แล้วทั้งทั้งหมดเลยนะครับ ก็โดยดูภาพรวมตรงนี้นะครับ นานยูบินครับปลดแบนแล้ว เช่นเดียวกับกาอึน นะครับ ก็ใช้เป็น สองตัวละคร key หลักครับที่ขาดไม่ได้ครับในสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ ก็คือกาอึนกับนานยูบินนะครับ ส่วนตัวฮิวก็เล่นอีฟลีนได้ นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวขอดู โน้ตอัปเกรดก่อนครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปทีมกันสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูยาลบก่อนนะ ยาลบถูกแบนนะครับ สัปดาห์นี้ โอ้โห โดนแบนทั้งหมด สี่ลำนะ แต่ว่าแบนแค่อย่างละหนึ่งคอร์สนะครับ จริงๆก็สามารถเข็นมาใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเกิดใครที่ซีเรียสนะครับ ก็จะมีเลสซูพิเลียนะครับ กับเกฟเนียกระสวยนะ ที่เอามาใช้ได้นะครับในสัปดาห์นี้นะครับ เกฟเนียกระสวยก็ดีนะ เพราะว่านายูบินก็ปลดแบนแล้วนะครับ ใช้งานได้ดีเลย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูหน่วยรบที่ถูกอัปเกรดกันหน่อยนะครับ อือหือ เปิดมา โอ้โห ดูแล้วพูดไม่ออกเลย มีรีจินนะครับ ที่ได้ buff มา รีจินก็เคยได้ buff มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตอนสัปดาห์แรกๆเลยอะนะครับ ก็ใช้งานดีไหมก็พอได้อยู่นะครับ ก็เวลาตายก็จะมีเสาไฟขึ้นมาแล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูนะ แรงอยู่เหมือนกัน นะครับ สเกลก็น่าจะมาเอื้อให้กับทีมทหารครับ เช่นเดียวกับอารักเน่นะ อารักเน่ก็จริงๆอารักเน่เนี่ย เอามาแล้วมันเอาไว้ตีตัวอากาศซะมากกว่านะครับ เพราะว่า passive ของเขาเอาไว้ตีตัวอากาศแรงขึ้นนะครับ ก็ สัปดาห์นี้ตัวอากาศไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มีแค่เจนัทอ่ะที่ใช้แล้วก็อีฟลีนนะครับ อันนี้น่าจะมา buff ให้ตัวจากกลซะมากกว่า อันนี้ก็ทีมทหารนะครับ อันนี้ก็ของทีมเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยทำมาให้สมดุลกันนิดนึงอะไรอย่างงี้ นะครับ ก็จากที่ดู buff แล้วก็ถ้าคนเล่นทีมเคาน์เตอร์ก็ใช้รีจีนได้นะ scout ก็หยิบมาเล่นได้อยู่นะครับ แต่ว่า Ranger week นี้เราก็มีกาอื่นแล้วอ่ะ นะ ก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสเล่น scout อะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ใครจะมาทานแทนทหารตาแดงก็โอเคอยู่นะ scout นะครับ อารักเน่ก็ แนะนำให้ทีมจักรกลดีกว่านะครับ ที่จักรกล week นี้เล่นได้แล้วนะ ก็ใช้ยานอับราฮัมไปก่อนได้ครับ แล้วก็เอาอารักเน่มาแล้วก็เอาจีนัทมาใครจีนัทเลเวลร้อยสิบนะครับ เก่งมากเลยนะ damage แรงนะครับ ทีมทหารก็ โดนแบนไปแต่ก็ได้ scout กลับมานะครับ ก็ทดแทนกันไป นะครับ โอเค ส่วนทีมเคาน์เตอร์ก็แกนหลักนายูบินครับกับกาอึน แล้วก็อาจจะติดรีจินมานิดนึง นะครับ เป็นตัว support ก็เดี๋ยวผม จะ ทำจัดทีมนะครับ ว่ามีตัวไหนที่น่าใช้งานนะครับ โดยที่ผมจะเลือกมาแต่ละสายเนี่ยประมาณ สาม ตัวนะครับ แล้วก็จัดทีมในช่วงท้ายคลิปนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยครับว่า ในแต่ละสายครับ สาม ตัวแรกที่ผมแนะนำมีตัวอะไรบ้างครับ มาที่สายปะทะกันก่อนนะครับ ตัวละครตัวแรกที่ผมแนะนำนะครับ ก็ เป็นหยานซิงนะครับ คือสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าตัวปะทะเนี่ยโดนแบนเยอะมาก น้องแฝดก็โดน ชิฟูยุก็โดนนะครับ ยูนาก็โดน นะครับ ก็เหลือตัวปะทะไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ ผมก็เลยเอาน้องหยานซิงเนี่ยมาเป็นตัวละครแนะนำตัวแรก เพราะว่า จริงอยู่ที่น้องอาจจะลบ buff ใครไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับในสัปดาห์นี้ แต่ว่า skill น้องเนี่ยทำขัด ซี ซี ได้ดีมากนะครับ แล้วก็โจมตีไปวงกว้างนะครับของท่าไม้ตาย ครับใครที่มีเซต cooldown นะครับ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ใส่ให้หยานซิงครับ ทำ damage ได้ดีมากเลยนะครับ ก็เลยเอามาเป็นตัวแรกครับที่แนะนำนะครับ ถัดมาครับตัวที่สองครับผมให้เป็นยูมินาอเวกนะครับ สัปดาห์นี้มีนายบินเป็นกองหน้าครับ แล้วก็น่าจะมีประทะสักหนึ่งตัวเป็นกองหลัง แล้วก็กาอื่นครับเป็น key ครับที่ทำ damage แล้วอาจจะมีไคหว่องด้วยนะครับ ฉะนั้น ผมเลยเอายูมินามาจัดการไคหว่องกับกาอึน นะครับ ก็บริหารคอร์สดีๆครับ แล้วก็เอายูมินาลงสไลด์จัดการแถวหลังของศัตรูนะ ก็น่าจะนำพาชัยชนะได้ไม่ยากนะครับ ในสัปดาห์นี้นะ ถัดมาครับอันดับที่สามครับผมให้เป็นจูชิยองนะครับ จูชิยองก็เดิมใช้งานได้ดีครับ จนหยางซิงมาก็เลยตก meta ไปนิดนึง นะครับ จริงๆ skill passive ของเธอดีมากนะ ก็คือ สามารถ ป้องกัน การเสียหายนะครับ ระยะไกลนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ยครับ การโจมตีระยะไกลครับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้งานได้ดีเพราะว่า week นี้เจอกาอื่นด้วยนะครับ ก็เป็นตัวทางที่ทำ ซี ซี ได้ด้วยนะครับ จูชิยอง นะอีกตัวหนึ่งที่เบียดเบียดกันมาก็ผมให้เป็น ทหารตาแดงนะครับทหารตาแดงก็ดีเหมือนกัน นะครับถึงแม้จะไม่ได้ buff ยาน นะครับเพราะว่าเป็นทหารนะแต่ว่า ตัวเธอเก่งอยู่แล้วนะครับใครที่ up level สักร้อยสิบเนี่ย ใช้งานได้เลย นะครับก็เป็นตัวที่ ยืนแนวหน้าได้ดีนะครับ ทั้งคู่เลยนะ ครับมาที่สายพลตั้งรับกันบ้างนะครับอันดับหนึ่งครับเป็นใครไม่ได้ครับนอกจากนายูบินนะครับ ก็ปลดแบนมาแล้วครับนายูบินใน PVP เนี่ยถ้าเกิดปลดแบนมาก็ใช้ได้ตลอดอยู่แล้วนะครับสำหรับนายูบินนะครับความเก่งกาจเนี่ยโอ้โหครบเครื่องมากนะครับ เมียบินลงมาศัตรูที่เป็น tower ครับโดนลดเลือดนะครับ วินาทีหนึ่งก็หลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับก็เท่ากับว่าใช้งานไม่ได้เลยครับรวมถึงตัวที่แจก barrier นะครับเจอนายูบินเข้าไปก็ โดนลด barrier แล้วก็โดน buff barrier สะท้อนกลับด้วยนะครับ ก็ เป็นตัวที่ ถ้าหลุดมาในแต่ละ week ครับต้องเอามาใช้อยู่แล้วนะครับ เอาละครับต่อมาครับ ตัวอันดับที่สองครับก็ให้เป็นเซราเฟลกับกับคิงนะขี่ๆกันมาครับเพราะคอมันพอๆกันนะครับ เซราเฟลก็ช่วยนายูบิน อยู่ในแนวหน้าได้ดีนะครับ ก็ เธอเนี่ยมี damage ที่รุนแรงนะครับถ้าโดนโจมตีเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งโจมตีกลับแรงเท่านั้น นะครับแล้วก็ยังลดทอน damage ให้เพื่อนๆทั้งทีมได้ด้วยนะครับสำหรับเซราเฟล ใครไม่มีก็ใช้คิงได้เหมือนกันคิงก็ถึกมากนะครับก็จะเป็นคนละแนวกันเซราเฟลนี่ก็จะได้แบบเหมือน balance อะทั้งรุกทั้งรับคิงนี่คือรับรัวๆเลยนะครับแล้วก็ทำซีซีนิดหน่อย นะครับ ถัดมาครับเป็นสายยิงจู่โจมนะครับอันดับหนึ่งครับ ก็เป็นของกาอึนอย่างแน่นอนนะครับสัปดาห์นี้ปลดแบนมาแล้วนะครับโอ้โห ไม่เล่นมาหลายอาทิตย์เลยนะกาอึนนะครับ ก็เป็นตัวที่ทุกคนรู้สรรพคุณอยู่แล้วครับเก่งกาจมากๆนะครับทำซีซีก็ได้ครับ damage ก็แรงครับยิงโจมตีกว้างด้วยนะครับกาอึน มี skill ถอยอีกต่างหาก นะครับดีมากๆก็ทุกตี้ต้องเอากาอึนเข้ามาแน่นอนนะครับ ถัดมาครับอันดับสองผมให้เป็นไคหว่องนะครับไคหว่องก็ ไม่ได้โดนแบนนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ใช้โล่นะครับทำ stun ศัตรูได้ครับแล้วก็ชะลอ damage ได้ด้วยนะครับในสัปดาห์นี้ ก็จะเป็นตัวที่สร้างความปั่นป่วนในสนามได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับไคหว่องนะ ส่วนอันดับที่สามครับผมติดไว้นิดนึง เพราะว่าอาจจะมีคนใช้ซอยุนนะครับลงสนามนะ โดนแบนแค่คอร์สเดียวนะครับสัปดาห์ที่ พวกยูนาโดนแบนเนี่ย ยังมีคนหยิบมาเล่นกันเยอะแยะนะครับซอยุนก็ น่าจะมีคนหยิบมาเล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะครับถ้าลงสนามได้หรือขึ้นมือแรกๆได้เนี่ย บอกเลยครับว่า โอเคอยู่นะ นะครับอาจจะเล่นเป็นแบบ ติดแถวหน้าสักสองตัวเล่นเซราเฟลอะไรเงี้ยแล้วก็ เอาซอยุนแอบลงมาอะไรเงี้ยก็ได้นะครับผมเลยติดไว้เป็นอันดับที่สามนะฮะ ถัดมาครับมาเป็นพูนซุ่มยิงกันบ้างนะครับ อันดับหนึ่งผมให้เป็นซินเวียนะ ซินเวีย cost น้อยครับแค่สามนะครับ แล้วก็ stun นานมาก สี่ วินาทีนะครับ ก็เอามา ป่วนสนามได้นะครับ ลงมาช่วงกลางเกมนะครับทำ stun แล้วก็ให้นายบินกับกาอึนนะครับ คอยทำ damage จัดการฝั่งตรงข้ามนะครับ ผมก็เลยหยิบซินเวียขึ้นมาอันดับหนึ่งนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยในสัปดาห์นี้ ถ้าจะเล่นก็ยังมีเสี่ยวหลิงครับที่เล่นได้ เอาไว้จัดการนายูบิน แต่ว่านาบินเนี่ยพิ้วมากครับ อาจจะต้องเพิ่มความแม่นยำให้เสี่ยวหลิงสักนิดนึง นะครับ ก็ ผมมองมีแค่สองตัวนะซินเวียแล้วก็เสี่ยวหลิงนะครับ ในสัปดาห์นี้ สำหรับ ตัวสายซุ่มยิงนะครับ ต่อมาครับสาย support นะครับ ก็เป็นอีฟลีนแน่นอนครับ ตัว heal ครับอันดับหนึ่งครับ ก็ ต้องเอาเข้าทีมมานะ เพื่อยื้อชีวิตนายูบินนะครับ วีนี้อาจใช้ตัว heal สองตัวก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดให้เลือกก็ต้องอีฟลีนแล้วก็ชินัตสึอะไรเงี้ยนะ เอาไว้ช่วยนายูบินนะครับ ส่วนใครจะเล่น heal ตัวเดียวก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ชอบเลย นะครับส่วนอันดับสองผมให้เป็นรีจินนะครับรีจินได้ buff มาเหลือคอแค่สองนะ ก็น่าจะเอามาป่วนๆได้อยู่นะครับ นะเพราะว่า ตัว skill ติดตัวเขาเนี่ยเวลาตายปุ๊บนะครับ ศัตรูก็จะโดน ไอตัวท่าเปลวไฟนะครับ แล้วก็ความแรงเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ผนึก skill ของเป้าหมายด้วยนะครับเป็นเวลาสิบวินาที นะครับแล้วถ้าเป็น ตัว บอสกับยาเนี่ยจะได้ damage เพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วก็ทีเด็ด skill ของเธอเนี่ยคือท่านี้ครับอาคีจู่โจมนะฮะ ก็ความเสียหายนะครับความเร็วการโจมตีอ่ะ นะครับจะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเป็นเวลาสี่วินาที นะครับถ้าเป็นเลเวลห้าครับความเร็วการโจมตีลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอันนี้เป็นทีเด็ดเลยนะครับ ของเธอครับส่วนท่านี้ก็ ใช้ได้นะแต่ว่าระยะเวลา cooldown นานนิดนึงนะครับไม่รู้จะอยู่ถึงใช้หรือเปล่า นะพลังป้องกันเป้าหมายจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะสิบห้าวิเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะ ครับก็ใครที่มีรีจินเลเวลสูงๆก็เอาติดทีมไว้หน่อยก็ได้ครับเอาไว้ยืนแถวหลังอะไรเงี้ย นะ เอาละครับมาดูการจัดทีมกันหน่อยนึงนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนครับว่าเป็นการคาดเดาของผมเองนะฮะถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ลองสนามจริงนะแต่ว่าการคาดเดาของผมในการจัดทีมนะครับก็คำนวณมา คร่าวๆนะครับก็จะทีมที่ผมจัดเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับก็คือเนี่ยแปดตัวนี้นะครับก็จะมีนายบินครับตั้งเป็น leader นะครับ แล้วก็ใช้ไคหว่องนะกับกาอื่นครับเป็น ยืนตัวยืนตรงกลางกับแถวหลังนะครับ แล้วก็มีอีฟลีนครับเอาไว้ heal ฮะหยานซิงเอามาไว้ช่วยนายูบินนะครับช่วย ขัดซีซีข้างหน้านะครับแล้วก็ ลีจินครับเอามา ปั่นป่วนนะครับนะแล้วก็ยูมินาครับเอามาจัดการกาอึนครับของฝั่งศัตรูนะครับ แล้วก็ซินเวียครับเอามาช่วย stun นะครับแล้วก็ทำ damage นะครับภาพรวมทีมก็ประมาณนี้ส่วนยานผมใช้เป็นเลกซูพิเลียนะครับผมไม่มีเกมเนียกระสวยนะ จริงก็ถ้าใครมีเกมเนียกระสวยก็เหมาะอยู่นะครับเพราะว่า หยานซิงก็พิ้วนะครับ นายบินก็มีท่าการหลบหลีกที่พิ้วเหมือนกันนะครับก็ใช้ด้วยกันได้ นะครับ ส่วนใครที่จะเล่นทีม ซอยุนอเวคครับก็ได้เช่นกันนะครับอาจจะ ไปแทนซินเวียได้เลยนะครับแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยอาจจะเล่นแบบ Play Safe อาจจะเล่นเซราเฟลแทน นะครับแต่อันนี้ก็จะทำตัวโอเปอเรเตอร์ย้ายหนึ่งนะครับถ้าใช้ซิกมานะก็ต้องเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ก็จะเล่นแบบนายบินเราเป็น lead อยู่แล้วนะครับก็เผื่อฟุกซอยุนขึ้นมือนะครับ ขึ้นมือก็รอเลยแล้วก็ซอยุนลงเลยนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องเอากาอึนลงอะไรเงี้ยแต่สัปดาห์นี้ผมมองว่าซอยุนอาจจะไม่ต้องเข็นลงขนาดนั้น เพราะว่า damage ก็ได้จากกาอึนมาพอสมควรอยู่แล้ว นะครับแต่ก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน การที่มีซอยุนมาเพิ่มอาจจะทำให้ make sure เลยว่าชนะแน่ๆอะไรเงี้ยนะครับ ครับส่วน ตัวข้างล่างนี่ก็เป็นตัวที่เอาไว้สับเปลี่ยนนะครับเอาไว้แบบเผื่อใครไม่มีตัวไหนก็สับๆเอานะครับ ก็ลองดูนะครับ ของผมก็จัดทีมอย่างนี้มาก่อนละกันแล้วเดี๋ยวดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งครับว่าเป็นยังไง นะครับแล้วเดี๋ยววันจันทร์ในไลฟ์ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งครับว่าทีมมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า นะครับแต่ว่าทีมนี้ก็คอสมันจะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ก็จะโถมลงได้เรื่อยๆเวลาคือใครเล่นนายูบินเป็น lead อะสัปดาห์ สองสาม สัปดาห์ที่แล้วครับก็น่าจะรู้อยู่แล้วก็คือเราต้องเลี้ยงนายูบินเอาไว้นะครับเผื่อนายูบินตายก็เอาลงซ้ำอะไรเงี้ยฉะนั้นทีมเราไม่ควรจะใช้คอร์สเยอะมากนะครับเพราะไม่งั้นจะ เอานายูบินลงไม่ทันนะครับ ของผมก็จะคอร์สค่อนข้างดีอันนี้คอร์สสองเองนะครับก็ จะประมาณสามหน่อยๆอะไรเงี้ยนะ ก็โอเคอยู่นะครับโอเคงั้นสำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับในการจัดทีมลุย PVP ในสัปดาห์ที่ยี่สิบสองนะครับ ก็ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับสำหรับเพื่อนๆนะครับในการที่จะจัดทีมลงนะครับอย่าลืมนิดนึงนะครับข่าวลือนะครับวันพุธนี้นะครับไนเอลจะมานะครับ ถ้าไนเอลมา แล้วใครที่เปิดได้ไนเอลก็อาจจะเอามาแทนหยานซิงก็ได้นะครับ buff ของเขาก็ดีเหมือนกันแต่ต้องระวังหยานซิงของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ buff ไนเอลเนี่ยก็คือจะทำให้ตัวเองอมตะนะครับแต่ว่าถ้าโดนหยานซิงฟันเข้าไปปุ๊บ buff หายเลยนะฮะอันนี้ก็ระวังด้วยอาจจะใช้งานไม่ได้เลยก็ได้นะครับสำหรับไนเอลคอร์สสี่นะอย่าลืมนะ ก็หนักอยู่นะครับ โอเค งั้นวันนี้น่าจะประมาณนี้ครับทุกคน ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอให้เล่น PVP อย่างสนุกนะครับผมสวัสดีจ้าบ๊ายบายครับ